ค่ะ มีอีกหนึ่งข่าวที่เราต้องตามกันนะคะ เร่งตามหาลูกค้าร้านหมูกระทะนะ นับพันนะ ตรวจหาเชื้อโควิดนะคะที่โคราชนะ ร้านเนื้อย่างเกาหลีนะ ร้านหมูกระทะนะที่โคราช ไปฟังข่าวกันค่ะ
ทีนี้ถามแบบนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะช่วงวันที่ห้าถึงเก้าเมษายนมีใครไปนครราชสีมาแล้วไปทานหมูกระทะบ้างไหมคะ
ทำไมฮะ
ลองย้อนนึกกันไปดูนะคะเพราะมันมีเคสว่าทั้งพนักงานและเจ้าของร้านร้านหมูกระทะร้านนั้นสิบสี่ชีวิตติดโควิด
อ่า
สิบเก้า แล้ววันนั้นวันเดียวเนี่ยมีลูกค้าไปกินเนี่ยค่ะเป็นพันคน
อุ้ย นี่คือช่วงที่โควิดพีคๆแล้วเนี่ย
ถูกต้องเป็นพันคนแล้วไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยแล้วคือลักษณะการทานหมูกระทะคือลูกค้าก็คือลุกไปตักเนื้อหมูตักผักตักอะไรเองอยู่แล้ว
อ่า
คือหลายๆร้านบุฟเฟ่เนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามีให้ใส่ถุงมือพลาสติกแล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเวลาไปตักอาหารแต่ว่าเนี่ย
ครับ อืม
จากภาพที่เห็นก็คือพนักงานทุกคนไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามีบริการถุงมือพลาสติกให้ลูกค้าไปตักอาหารไหมอย่างที่บอกนะคะล่าสุดเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยจากนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาค่ะร้านหมูกระทะร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่งนะคะลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษามาเยอะช่วงเวลาที่มาเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีผู้ติดเชื้อมาที่ร้านด้วยเหมือนกันห้าเมษายนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน คนนะคะบรรยากาศอย่างที่เห็นในภาพเลยว่าค่อนข้างแออัดนะคะ ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาบอกว่ากังวลมาก
ครับ
เพราะล่าสุดเนี่ยเจ้าของร้านและพนักงานในร้านร้านนี้ ติดไปแล้วสิบสี่คน สิบสี่คนแล้วนะคะส่วนกลุ่มลูกค้าอีกพันคนเจ้าหน้าที่บอกตามไม่ไหวจริงๆเพราะไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างเพราะมีเป็นพันคนเลยวันนั้นน่ะเพราะฉะนั้นขอย้ำแบบนี้นะคะใครก็ตามนะคะที่ไปร้านหมูกระทะร้านนี้นะ ตั้งแต่วันที่ห้าถึงเก้าเมษายน ติดต่อโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อตรวจหาเชื้อโดยด่วนเลยนะคะ
อือหือ แต่ดูแล้วเนี่ยแออัดจริงๆนะ
ใช่ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งแต่ว่านั่งติดกันนั่งใกล้กันขนาดนี้และอย่างที่บอกพนักงานติดไปสิบสี่คนแล้วนะคะไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลยด้วย
นะ ครับ คือ ที่สำคัญคือดูจากวันที่เนี่ยห้าถึงเก้าเมษายนเนี่ย
มันเกิดการระบาดแล้ว
เป็นช่วงที่มันเกิด แบบทั่วประเทศจนต้องระมัดระวังกันมากขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกสองร้อยเจ็ดสิบรายนะครับทำให้ตัวเลขสะสมณขณะนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับการตรวจค้นเชิงรุกแล้วก็การตรวจหาเชื้อกับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ยตรวจไปแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน สัดส่วนพบผู้ติดเชื้อคือประมาณร้อยละสิบนะฮะเชียงใหม่ตอนนี้ก็เยอะนะครับ โรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาตอนนี้ต้องขยายเตียงเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย เตียงนะครับผู้ป่วยล่าสุดตอนนี้มีอยู่เก้าร้อยคนมีทีมแพทย์นะมีนักจิตวิทยามาเยี่ยมมาพูดคุยกับคนติดเชื้อด้วยเพื่อเยียวยาสภาพจิตใจด้วยนะครับ หลังจากมีรายงานว่าหลายคนตอนนี้ก็เริ่มเครียด จากปัจจัยหลายอย่างส่วนใหญ่ก็กังวลเรื่องว่าเราจะรุนแรงไหมเราจะเป็นมากน้อยขนาดไหนบางคนก็คิดถึงบ้านบางคนก็เครียดเพราะว่าถูกกักตัวในพื้นที่ที่จำกัดมาเป็นเวลานานนะฮะนี่คือสถานการณ์ที่เชียงใหม่นะครับเพราะว่าระบาดแต่ละระลอกเนี่ยนะนี่ระลอกสามนะฮะ
ค่ะ
เชียงใหม่ก็โดนหนักทุกรอบเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวอะค่ะ
โอ้แล้วพูดถึงท่องเที่ยวเนี่ยสงกรานต์นี่สงกรานต์ปีที่สองนะฮะ
เงียบสนิทเลย
ไม่ได้เที่ยวไม่ได้เล่นน้ำกันเลยนะครับ
โอ้โฮ นี่
นี่คือจังหวัดเชียงใหม่ในสงกรานต์วันนี้ปีนี้นะครับ
เป็นภาพที่ไม่คุ้นตาจริง ๆ อะ ต้องใช้คำนี้นะคะ
ปกติคูเมืองนะ
คูเมืองคือสถานที่เล่นสงกรานต์สนุกที่สุดที่หนึ่ง ดิฉันกล้าพูด
มีไหมโล่งๆอย่างเงี้ยนี่คือวันถ้าจะมีอย่างนี้คือวันที่เลิกแล้วสงกรานต์เลิกแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วยังเก็บของไม่หมดแค่นั้นเอง
นี่ฮะนี่ฮะคูเมืองนะครับ
โอ้โฮน้ำนิ่งเชียว
ข่วงประตูท่าแพต่างๆในวันนี้เงียบนะครับท่านผู้ชมครับพิษโควิดเนี่ยทำให้เม็ดเงินการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ในเชียงใหม่เนี่ยหายไปเกือบ สามพัน ล้านนะครับ
โอ้โฮ
นายพันลบแซ่จิวนายกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ช่วงสงกรานต์ปีนี้ได้รับผลกระทบหนักมากจากเดิมคาดว่าเงินจะแพร่สะพัด สองถึงสามพัน ล้านบาทนะฮะตอนนี้กลุ่มบริษัทห้างร้านที่มีแผนจะมาประชุมจะมาท่องเที่ยวเนี่ยถามว่ายกเลิกเท่าไหร่ที่เชียงใหม่ ท่านนายกสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าอ๋อยกเลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ต้องถามเลย
อืม
ยกเลิกหมดเลยนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนักท่องเที่ยวที่ยกเลิกหรือว่าเลื่อนไปเนี่ยก็มีอีกประมาณสักร้อยละแปดสิบนะฮะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มาเลยเนี่ยร้อยละแปดสิบคือเลื่อนนะครับก็ถือว่าเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นเลื่อนแล้วก็ต้องรอดูว่าเขาจะมาได้เมื่อไหร่ด้วยนะครับจากนี้ก็ต้องเดินหน้าอัดแคมเปญต่างๆอย่างหนักนะครับแต่ยอมรับว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยคาดเดาได้ลำบากมากว่ามันจะกลับมาได้เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นอกจากภาพบรรยากาศสงกรานต์ปีนี้อย่างที่ท่านเห็นนะฮะคือเขาเตรียมงานกันไว้ก่อนหน้านี้นานละ แต่พอถึงช่วงใกล้ๆสงกรานต์มันพีคขึ้นมา
ค่ะ
ก็ต้องยกเลิกกันหมดเรื่องการเดินทางหรือว่าการมาเที่ยว
อืม มัน
เนี่ยฮะ
เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ
นอกจากจุดที่เขาจะเล่นน้ำหรือว่าทำบุญกันเป็นประจำนะคนในพื้นที่ก็ยังไปยังไปทำบุญไปเที่ยวอะไรไม่ได้ด้วยนะ
ค่ะ
ไปดูตลาดนะไปดูตลาดนะตลาดวโรรสนะตลาดต้นลำไยตลาดนวรัตน์ ปกติไปเชียงใหม่เนี่ยเล่นน้ำสงกรานต์เสร็จอะไรเสร็จ ต้องไปซื้อสินค้ากันหน่อย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ชอปปิงแหละ
ที่ตลาดเนี่ยนะครับ ตลาดวโรรสนี่ตลาดต้นลำไยตลาดนวรัตน์นี่เงียบเลยเห็นไหม
เงียบจริง
คือเราไปเจอคุณป้าแม่ค้าคนหนึ่งนะท่านผู้ชมคุณรัชพร
ๆ ค่ะ
ป้านางป้านางเนี่ยนี่ฮะแกขายเสื้อลายดอก
อา โอ้โฮ แหม สงกรานต์ขาดไม่ได้อะ
เห็นไหม ดูร้านป้านี่อรัชพรเห็นไหม
เออ
ก่อนหน้านี้สัญญาณนี่ดีมาก
ค่ะ
การท่องเที่ยวกำลังจะคึกคัก
ใช่
ป้าเข้ากรุงเทพเลยนะ
อา
ไม่ได้มาหารัชพรนะ
<chuckles>
มาซื้อเสื้อลายดอก
ค่ะ
ป้าซื้อมา แปดพัน ตัว
โอ้โฮ
ลงทุนไปเกือบ แปดแสน
กะว่าขายได้แน่นอนเลยอะ
มาถึงขายได้
เออ
ขายได้พันตัว
แล้วที่เหลือ
โควิดพีคขึ้นมามีคำสั่งยกเลิกเทศกาลสงกรานต์อะไรพวกนี้เลิกหมด
โอ้โห
ขายไม่ได้อีกเลยฮะเนี่ยป้าบอกจะทำยังไงเนี่ย
เจ็ดพัน ตัวที่เหลืออยู่ที่ร้านเลยนะ
อยากให้ภาครัฐหามาตรการเยียวยาให้หน่อย
ขายใช่ไหมฮะ
เตรียมไว้ขาย
อ๋อ
แรกๆนึกว่าจะแบบป้อขายตอนที่มาได้ประกาศโควิดนะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงขายไม่ได้เลย
เออ เดี๋ยวนี้ขายมาได้เลยเพราะป้าเคยขายดีมาก่อนเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ
พันตัวหมื่นตัวนี่มันป้อขายปีหนึ่ง
ครับ
เออที่นี่สั่งมาเห็น
และ
ประมาณเจ็ดแปดพันตัวเนี่ย
ครับ
ขายไปสักพันตัวเนี่ยเนี่ย
อันนี้เหลือเลย
ยุกเลยเหลือบนก็ยังมีอยู่
อ่าก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคุณป้าแล้วก็ทุกท่านนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็น
นี่คือภาพรวมวันนี้ แล้วข้อมูลอีกข้อมูล
ก็จะเป็น ก็จะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับโควิดนะ เดี๋ยวเชอแตมก็จะเอามาอัปเดตกันเรื่อยๆนะ เพื่อเราทุกคนนะจะได้เฝ้าระวังแล้วก็ดูแลตนเองนะ คนที่รักครอบครัวของเรานะ ให้มีระเบียบวินัยตามที่ทางการเขาได้แนะนำเราเนาะ แล้วก็ถ้าเราไปในที่สถานที่สุ่มเสี่ยงนะ ก็ดูอาการนะคะ สิบสี่ วันนะ มีผลอย่างไรก็ต้องรีบตรวจนะ ตามโรงพยาบาลได้เลย ตรวจฟรีนะ รักษาฟรีเกี่ยวกับโควิดนะคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะคะ โอเค ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณคลิปต้นฉบับจากไทยรัฐนิวโชว์นะคะ ฝากติดตามข่าวแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เชอแตม Channel ด้วยนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ